เรื่องราวของหนุ่มโสดคนหนึ่งที่ตามจีบสาวสุดฮอตที่เขาแอบปิ๊งเธอตั้งแต่ตอน6ขวบซึ่งก็ช่างเหมาะเหม็งเพราะเธอนั้นก็ยังโสดแต่ว่าการสานฝันความรักของเขานี้เนี่ยมันดันต้องผ่านด่านเพื่อนสาวคนสนิทของเธอที่ใครเจอเนี่ยก็ต่างพากันวิ่งหนีและหยีใส่โดยเขาก็ต้องช่วยให้แม่สาวแก้วหน้าม้าคนนี้เนี่ยสมหวังในเรื่องความรักสักทีเขาถึงจะได้ใจหญิงในฝันมาครอบครองในภาพยนตร์เรื่อง THE HOTTIE AND THE NOTTIE เลิศเชิดสวยเหรอ แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับหนูน้อยที่มีชื่อว่าเนทซึ่งวันนี้ที่โรงเรียนเนี่ยก็มีนักเรียนหญิงมาใหม่โดยเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าอิซาเบลซึ่งเนทนั้นก็เจอ puppy love เขาแล้วเขาเนี่ยก็ถึงกับกลับไปทำการ์ดวาเลนไทน์มาให้เธอแต่เมื่อเขาได้มาเห็นความฮอตของอิซาเบลเขาเนี่ยก็ถึงกับเก็บการ์ดแทบไม่ทัน ตัดมาที่ตอนเนทโตนะครับซึ่งเขาเนี่ยกำลังร้องเพลงให้แฟนฟังอยู่แต่เธอเนี่ยก็โมโหก่อนจะคว้ากีตาร์และฟาดไปหนึ่งบัวแต่ว่าเนทเนี่ยก็ซวยขนาดตามมาง้อเนี่ยก็ยังโดนเธอขับรถชนอีกแถมเธอเนี่ยยังบอกก่อนจะไปว่าเธอเนี่ยไม่เคยได้รับความรักจากเขาเลยจากนั้นเนทเนี่ยก็ได้นึกถึงภาพคริสรักแรกของเขาในวัยเด็กครับ ต่อมาเนทเนี่ยก็ได้มาหาอาโนเพื่อนสมัยเรียนเพื่อจะตามหาคริสอาโนเลยเปิดรูปคริสให้เขาดูว่าเธอเนี่ยฮอตที่สุดในลอสแองเจลิสแล้วเขาก็บอกว่าถ้าจะจีบคริสเนี่ยต้องผ่านด่านจูนเพื่อนสาวสุดเฮยไปก่อนเนทเนี่ยก็บอกว่าต่อให้มีคนอย่างจูน10คนเนี่ยก็ขวางเขาไม่ได้หรอกและอาโนเนี่ยก็ยกแฟ้มข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับคริสมาให้เนท จากนั้นเนทเนี่ยก็มาดักรอคริสตามที่อาโนเนี่ยให้ข้อมูลมาแต่มันเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เขาเพราะผู้ชายกลุ่มนี้เนี่ยก็มาดักรอคริสทุกวันและเมื่อชายทุกคนได้เจอกับคริสก็ถึงกับค้างทำอะไรไม่ถูกกันเลยเนทที่อยากเจอเธอมานานแล้วเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ให้โอกาสนี้หลุดมือไปเขาเลยวิ่งตามเธอไปและเขาที่มัวแต่ดมกลิ่นเธอก็ไปพลาดชนคริสจนล้มลง จากนั้นเขาเนี่ยก็เริ่มแนะนำตัวเองว่าเขาเนี่ยเคยเรียนที่เดียวกันกับเธอและคริสเนี่ยก็เลยไล่ชื่อเพื่อนในห้องจนรู้ว่าเขาเนี่ยคือเนทนั่นเองเนทที่เห็นว่าเธอเนี่ยจำเขาได้ก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็มานั่งคุยกันแต่คริสเนี่ยกลับบอกว่าเธอเนี่ยกำลังตั้งครรภ์อยู่พอเห็นสีหน้าของเนทเนี่ยเธอเลยเฉลยว่าเธอเนี่ยแค่ล้อเล่นแถมตอนนี้เธอเนี่ยยังโสดอีกด้วยซึ่งมันเนี่ยก็ช่างเหมาะเจาะจริงๆเพียงเท่านั้นแหละเนทเนี่ยก็ดีใจออกหน้าออกตาเลยสิครับไม่เพียงแค่นั้นเธอเนี่ยยังชวนให้เขาไปยิมด้วยกันในตอนบ่ายนี้ก่อนที่คริสเนี่ยจะเขียนเบอร์โทรไปที่ข้อมือของเนทจนเขาเนี่ยเคลิ้มไปเลย ตัดมาที่ยิมคริสเนี่ยก็เรียกเนทและถามว่าจำจูนได้ไหมแต่ว่าเนทที่ได้เห็นเธอเนี่ยก็แทบช็อกก่อนจะกลั้นใจทำท่าทักทายเธอไปแต่ว่าเขาเนี่ยก็ดันพลาดไปจุ๊บเธอเต็มๆและเนทเนี่ยก็มองไปที่จูนครับก่อนจะพึมพำว่าเธอเนี่ยสกปรกเหมือนเดิมเลยคริสเนี่ยเลยบอกว่าจูนเนี่ยเธอชอบมีปัญหาเรื่องขนๆอยู่เรื่อยแถมจูนเนี่ยยังบรรยายเรื่องขนออกมาอย่างละเอียดยิบเลยครับและเมื่อเริ่มโยคะเนทเนี่ยก็เอาแต่มองก้นของคริสอย่างหื่นแต่พอมองไปที่จูนเขาเนี่ยก็ถึงกับหมดอารมณ์ทันทีและก็เกือบตายเพราะจูนเนี่ยยื่นเท้ามาที่หน้าของเขาเต็มๆและหลังจากที่เล่นโยคะเสร็จเนทเนี่ยก็ได้ชวนคริสไปดินเนอร์ด้วยกันแต่เธอเนี่ยก็บอกกับเนทไปว่าเธอเนี่ยจะไม่เดทกับใครจนกว่าจูนเนี่ยจะมีแฟนและถึงแม้ว่าคริสเนี่ยจะปฏิเสธเขาแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังพูดจาชวนให้เขาหลงไหลไม่หยุดก่อนจะจุ๊บเบาๆไปที่แก้มของเขาหนึ่งที ต่อมาเน็ตเนี่ยก็ได้มาวางแผนกับอาโนว่าทำยังไงจูนเนี่ยถึงจะมีแฟนแม่ของอาโนที่ได้ยินเนี่ยก็ถามว่าใช่จูนที่ขนดกๆไหมก่อนที่เธอเนี่ยจะเสนอว่าให้พาจูนเนี่ยไปทำเลเซอร์บ้างสิจากนั้นเน็ตเลยคิดออกว่าเขาเนี่ยจะหาแฟนให้จูนเอง ต่อมาเน็ตเนี่ยก็ได้นัดเจอกับคริสและบอกว่ามีคนอยากรู้จักจูนมากๆคริสเลยถามว่าชายคนนั้นน่ะมีชื่อว่าอะไรแต่ว่าเขาเนี่ยก็คิดชื่อแทบไม่ทันก่อนจะตั้งชื่อว่าโพรอสันแถมเขาเนี่ยยังโม้อีกว่าจะให้จูนเนี่ยศึกษาดูใจกับเพื่อนเขาคนนี้ก่อนคริสเนี่ยก็เอาด้วยและบอกว่าอยากให้เพื่อนเนี่ยได้ผ่านมือชายสักครั้ง ต่อมาเน็ตเนี่ยก็ได้มาติดป้ายประกาศเพื่อจ้างหาคนมาเป็นแฟนจูนครับเขาเนี่ยก็ได้แอบซุ่มดูว่าจะมีชายคนไหนเนี่ยสนใจบ้างไหมไม่นานเนี่ยก็มีชายคนหนึ่งสนใจก่อนจะรีบโทรหาเน็ตแต่ยังไม่ทันได้กดโทรเลยเนี่ยเน็ตเนี่ยก็โผล่มาถามเขาแล้วว่าเขาเนี่ยสนใจเธอจริงหรือเปล่าชายคนนี้เลยถามครับว่าผู้หญิงคนที่ว่าเนี่ยคงไม่ใช่นายที่แต่งเป็นหญิงใช่ไหมเน็ตเลยรีบบอกตัวครับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะชายคนนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแฟนเขาก็ไม่สวยสักคน ตัดมาที่คริสกับจูนซึ่งคริสเนี่ยก็มีชายหนุ่มล่ำบึกเข้ามาจีบจูนที่ไม่ชอบขี้หน้าเขาเนี่ยเลยลุกขึ้นมาด่าแบบไม่ยั้งคริสเนี่ยก็ชอบใจที่เธอเนี่ยมีเพื่อนอย่างจูนไม่นานเน็ตกับโพรอสันเนี่ยก็เข้ามาที่ร้านพอดีซึ่งผมเนี่ยขอเรียกสั้นๆว่าโพแล้วกันนะครับและเมื่อโพได้เจอกับจูนเป็นครั้งแรกเขาเนี่ยก็หลุดคำว่าอุบาทออกมาเน็ตเนี่ยเลยกล่อมเขาและบอกว่าจูนเนี่ยคือหญิงแท้แน่นอนพอทั้งสองเนี่ยได้ทักทายกันโพเนี่ยก็รู้สึกถอดใจเน็ตเลยยื่นข้อเสนอให้ว่าเขาเนี่ยจะยอมจ่ายให้โพ2เท่าเลยและด้วยความเห็นแก่เงินเขาเนี่ยก็ตกลงยอมเล่นละครต่อทันที มาที่ท่าเรือโพเนี่ยก็ขอทำใจด้วยการดื่มแจ็คแดเนียลจนเกือบหมดขวดจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็มานั่งเซ็งที่ไม่ได้ออกเรือไปไหนเลยเน็ตเลยถามว่าเล็บของจูนเนี่ยเป็นยังไงบ้างโพที่ได้ยินเนี่ยเลยมองไปที่เล็บของจูนจนเขาเนี่ยแทบอ้วกและโพเนี่ยก็ไม่ไหวเลยจะรีบขอตัวกลับแต่เน็ตเนี่ยก็รีบผลักเขาลงจนเขาเกือบจะจุ๊บจูนเข้าซะแล้วจากนั้นสาวๆเนี่ยก็ชวนกันไปอาบแดดคริสเนี่ยก็โชว์หุ่นสุดแซ่บของเธอแต่พอหนุ่มๆได้เห็นจูนเนี่ยพวกเขาก็ถึงกับชะงักโพที่เมาได้ที่เนี่ยก็บอกว่าเขาทำใจได้แล้วแต่อยู่ๆเนี่ยก็มีบางอย่างกระเด็นเข้ามาในปากเขาก่อนจะไปรู้อีกทีว่ามันเนี่ยคือเล็บของจูนนั่นเองโพที่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเลยตัดสินใจกระโดดลงน้ำแล้วว่ายหนีไปเลย ต่อมาเน็ตเนี่ยก็บอกสาวๆว่าเขาเนี่ยมีคูปองเลเซอร์ฟรีแต่จูนเนี่ยก็ไม่สนและบ่นว่าเธอเนี่ยรู้ดีว่าผู้ชายเนี่ยมองเธอแบบไหนและผู้ชายทุกคนเนี่ยก็เห็นเธอเป็นสะพานเข้ามาหาคริสเท่านั้นแหละคริสเลยบอกว่าให้เธอเนี่ยคิดซะว่าผู้ชายก็เหมือนปริศนานั่นแหละและจูนเนี่ยก็เริ่มโวยวายว่าเธอเนี่ยรู้จักสถานะของตัวเองดีแถมยังบอกว่าเน็ตเนี่ยแอบทำเป็นช่วยเธอใช่ไหมเน็ตที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ไปไม่เป็นเลยทีเดียวจากนั้นคริสเนี่ยก็ได้บอกกับเน็ตว่าเธอเนี่ยเป็นห่วงจูนจริงๆเน็ตเลยชมเธอว่าคริสเนี่ยเป็นเพื่อนดีๆมากคริสเลยบอกว่าเธอเนี่ยเริ่มตกหลุมรักเน็ตเขาแล้วสิเน็ตเนี่ยก็ดีใจจนอ้าปากค้างเลยแต่ว่าคริสเนี่ยก็บอกว่ายังไงเธอเนี่ยก็จะไม่ยอมทิ้งจูนไว้แบบนี้เด็ดขาด ต่อมาเนทกับอาโนเนี่ยก็พาโพมาเข้าเครื่องบำบัดเพื่อให้เขาเนี่ยเปลี่ยนจากการไม่ชอบให้กลายเป็นชอบนั่นเองจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เริ่มสะกดจิตโพทันทีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพูดว่าคนแคระการสะกดจิตนี้เนี่ยก็จะหายไปอะไรเนี่ยโพที่ตื่นขึ้นมาจากภวังค์เนี่ยก็มองไปที่รูปของจูนและเขาเนี่ยก็เห็นว่าจูนเนี่ยโคตรสวยเลยจนห้ามใจไม่อยู่ วันต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ได้พาสาวๆมาเที่ยวสวนสนุกส่วนโพตอนนี้เนี่ยก็ได้ชมจูนว่าสวยอย่างนั้นอย่างนี้และพอเขาได้เห็นไอติมเลอะที่คางของจูนเขาเนี่ยก็จะขอใช้ลิ้นเช็ดให้เธอแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีเด็กคนหนึ่งพูดคำว่าคนแคระขึ้นมามันเลยทำให้การสะกดจิตของโพเนี่ยหายไปทันทีและเขาก็ต้องตกใจที่ได้เห็นหน้าจูนก่อนจะวิ่งหนีและบอกว่าเขาเนี่ยเจอผีหลอกเนทที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยเลยรีบเข้าไปแก้ตัวบอกว่าโพเนี่ยแค่กลัวคนแคระเฉยๆจากนั้นคนแคระเนี่ยก็ได้ชี้มาที่จูนเพื่อให้เธอเนี่ยออกมาทำการแสดงกับเขาและพอเธอออกไปคนแคระเนี่ยกลับวาดรูปล้อเลียนเธอต่อหน้าคนอื่นๆเนทที่เห็นเนี่ยก็เริ่มสงสารเลยจะเข้าไปช่วยเธอแต่กลับมีชายหนุ่มสุดหล่อเนี่ยเข้ามาช่วยเธอซะก่อนและเขาเนี่ยก็ได้แนะนำตัวกับจูนว่าเขาเนี่ยชื่อว่าโยฮันจากนั้นพวกเขาทั้ง4คนเนี่ยก็ได้มานั่งดื่มและทำความรู้จักกันโยฮันเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเขานั้นโสดและเป็นหมอฟันเนทที่เห็นว่าเขาเนี่ยสมบูรณ์แบบก็ถึงกับถอดใจไปเลยและโยฮันเนี่ยก็ทักว่าฟันของจูนน่ะน่าเกลียดที่สุดเลยก่อนจะยื่นข้อเสนอว่าจะให้เธอเนี่ยมารักษาฟันกับเขาเนทเนี่ยก็เลยอายที่เห็นทั้งความแมนความป๋าของชายคนนี้ วันต่อมาเนทเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องโยฮันให้อาโนฟังอาโนเนี่ยก็บอกว่าโยฮันเนี่ยพยายามเข้าทางจูนเพื่อจะจีบคริสแน่ๆเนทที่ได้ฟังเพื่อนพูดอย่างนั้นเนี่ยก็ทรุดไปเลยครับ วันต่อมาทั้ง4คนเนี่ยก็มาเดินขึ้นเขาด้วยกันจูนเนี่ยก็ได้บอกกับเนทว่าเธอเนี่ยไปเลเซอร์ขนทำฟันมาแล้วและพอโยฮันเนี่ยจะถอดเสื้อเนทเนี่ยก็รีบวิ่งไปผลักเขาจนล้มลงกันซีนกันสุดๆต่อมาทั้ง4คนเนี่ยก็มานั่งทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งและพอเนทเนี่ยจะเล่นกีตาร์โชว์สาวโยฮันเนี่ยก็ขอลองเล่นก่อนเท่านั้นแหละเมื่อเขาเนี่ยเริ่มบรรเลงเพลงทุกคนในร้านเนี่ยก็เริ่มสนใจแถมเขาเนี่ยยังเสียงดีอีกต่างหากจนทุกคนเนี่ยพากันโยกตาม ตัดมาที่บาร์โยฮันเนี่ยก็ได้ชวนคริสไปเต้นด้วยกันเนทที่พลาดโอกาสไปเนี่ยก็เลยยืนเต้นให้จูนดูพอเต้นกันไปสักพักทั้งสองเนี่ยก็สบตากันเฉยเลยส่วนโยฮันกับคริสเนี่ยก็เต้นกันอย่างเมามันพอเนทเห็นว่าโยฮันเนี่ยจะถอดเสื้อเขาเนี่ยก็เลยเข้าไปห้ามเอาไว้แต่จูนเนี่ยก็ห้ามและบอกให้เขาเนี่ยมีศักดิ์ศรีบ้างซึ่งก็ดูเหมือนจูนเนี่ยจะห้ามไม่ได้เนทเนี่ยก็เลยวิ่งกระโจนใส่โยฮันทันทีแต่ว่าเขาเนี่ยก็พลาดไปกระโดดใส่คริสจนล้มลงจากนั้นคริสเนี่ยก็โมโหและต่อว่าเนทที่ห่วงเธอเกินไปเขาเลยน้อยใจว่าโยฮันน่ะมีดีทุกอย่างแตกต่างจากเขาก่อนจะบอกว่าคริสเนี่ยไกลเกินที่เขาจะเอื้อมถึงคริสเนี่ยเลยบอกว่าไม่อยากให้เนทเนี่ยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครก่อนที่เธอเนี่ยจะบอกเลิกเขาและเดินหนีไป 3 อาทิตย์ต่อมาเน็ตเนี่ยก็ปล่อยตัวเลยครับตามสูตรฝรั่งอกหักกินขนมดูทีวีทั้งวันอาโนที่เห็นเนี่ยเลยตบเพื่อนเพื่อเตือนสติเขาไปหนึ่งบัวอาโนเนี่ยก็บอกกับเพื่อนนะครับว่าอยากให้เขาเนี่ยออกไปเจอใครบางคนเพราะเธอเนี่ยอาจจะช่วยนายได้จากนั้นเน็ตเนี่ยก็เลยแต่งตัวออกมารอใครบางคนตามที่นัดครับและเมื่อใครบางคนมาถึงเน็ตเนี่ยก็อึ้งเลยครับเพราะเธอเนี่ยคือจูนนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวเน็ตเนี่ยก็ร้องว้าวออกมาและชมเธอว่าดูดีมากเลยและทั้งสองคนเนี่ยก็ได้คุยกันเหมือนว่าเพิ่งได้เจอกันเป็นวันแรกอย่างนั้นแหละแถมทั้งสองเนี่ยก็ยังมานั่งคุยกันหงุงกันหงิงกันที่บ้านต่อและเน็ตเนี่ยก็ได้ถามว่าเธอกับโยฮันเนี่ยเป็นยังไงบ้างจูนก็บอกว่าโยฮันเนี่ยไม่ได้จีบเธอหรอกมั้งจากนั้นเน็ตเนี่ยก็ได้ถามว่าเขาเนี่ยจะได้คืนดีกับคริสอีกไหมจูนที่ได้ยินเนี่ยก็นิ่งไปและก็บอกว่าเธอเนี่ยจะช่วยเขาเองจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันถึงเรื่องที่เขาเนี่ยเคยพลาดจูบกันที่ยิมจูนเลยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุเท่านั้นแหละเน็ตเนี่ยเลยดึงหน้าเธอมาจูบเฉยเลยก่อนจะรีบขอโทษและบอกเธอไปว่าเขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะจูบเธอทำไมจูนที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเลยเสียใจครับแล้วก็ไล่ให้เขาเนี่ยกลับไป ตัดมาที่งานปาร์ตี้โยฮันเนี่ยก็ได้เข้ามาสวมกอดจูนต่อหน้าเน็ตไม่นานคริสเนี่ยก็เดินเข้ามาบอกกับเน็ตว่าเธอเนี่ยตัดสินเขาผิดไปแต่ว่าเน็ตเนี่ยก็พลาดทำไวน์เลอะชุดเธอเธอก็เลยจะเอาไวน์ขาวเนี่ยมาล้างออกและเธอเนี่ยก็เริ่มโวยวายจนจูนเนี่ยต้องเข้ามาช่วยเธอจากนั้นเน็ตเนี่ยก็ได้มาคุยกับโยฮันครับว่าเขาเนี่ยเหมาะสมกับจูนมากเลยแต่ว่าโยฮันเนี่ยก็พูดออกมาว่าคืนนี้เนี่ยเขาจะทำให้จูนรู้จักคำว่ากตัญญูเน็ตที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็วิ่งเข้าไปชนเขาทันทีสองสาวที่เข้ามาเห็นเนี่ยเลยบอกให้คนในงานเนี่ยกลับไปก่อนจากนั้นเน็ตกับจูนเนี่ยก็ได้มายืนเถียงกันเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยเตรียมใจที่จะยกพรหมจรรย์ให้กับโยฮันแต่ว่าเน็ตเนี่ยก็เถียงว่าโยฮันเนี่ยไม่ได้รักเธอจูนเนี่ยก็ร้องไห้และบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยมีแฟนเลยสักคนเพราะเธอเนี่ยรู้ดีว่าไม่มีชายคนไหนที่จะมารักเธอจริงหรอก ต่อมาคริสเนี่ยก็ได้มาบอกกับเน็ตว่าไหนๆจูนเนี่ยก็มีแฟนแล้วซึ่งเธอเนี่ยก็จะยอมเดทกับเน็ตตามสัญญาโดยคริสเนี่ยก็ได้ให้เน็ตไปเลือกชุดที่อยากให้เธอเนี่ยใส่ในคืนนี้ก่อนจะบอกให้เน็ตเนี่ยไปหยิบของที่ห้องของจูนให้หน่อยตัดมาที่จูนเธอเนี่ยก็ได้จุ๊บกับโยฮันและบอกว่าเธอเนี่ยจะยอมพลีกายให้เขา กลับมาที่เน็ตครับเขาเนี่ยก็ได้เปิดดูลิ้นชักของจูนจนเน็ตเนี่ยได้เห็นการ์ดวันวาเลนไทน์ของเขาและภาพเนี่ยก็ตัดไปในวัยเด็กที่เน็ตเนี่ยเคยเปลี่ยนใจเอาการ์ดวันวาเลนไทน์ที่จะให้กับคริสมาให้จูนแทน ตัดมาที่ปัจจุบันเน็ตเนี่ยก็ไปบอกกับคริสว่าเขาเนี่ยให้การ์ดวาเลนไทน์ไปถูกคนแล้วคริสที่ได้ยินเนี่ยก็ดีใจครับและบอกให้เน็ตเนี่ยรีบไปบอกจูนด่วนเลยเพราะว่าเธอเองเนี่ยก็มีหนุ่มๆให้เลือกมากมายก็เลยยกให้เพื่อนไปแล้วกัน และเมื่อเน็ตมาถึงบ้านโยฮันก็พบว่าไม่มีจูนอยู่ที่นี่แล้วเขาเนี่ยเลยดีใจและรีบวิ่งไปหาเธอที่ท่าเรือ และพอเขาได้เจอกับจูนเขาเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเลยก่อนเขาเนี่ยจะสารภาพว่าเขาเนี่ยชอบเธอมานานแล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเนี่ยไม่เคยได้ศึกษาเธอมาก่อนเท่านั้นเองจากนั้นเน็ตเนี่ยก็ได้เข้าไปจูจุ๊บกับสาวที่ตามหามานานก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ และข้อคิดก็คือเกลียดงูกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 1.5 ดาวครับ ซึ่งหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ